สวัสดีนักเรียนม.1 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาดู เรียนคณิตศาสตร์ในเทอมที่2นะคะ โดยการ มาดูในเรื่องของสมการนะคะ ก่อนอื่นเราทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าสมการคืออะไร สมการก็คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ ที่แสดงการเท่ากันนะคะของจำนวนต่างๆนะคะ โดยมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยเท่ากับ อยู่ด้วยนั่นเอง โอเคเรามาดูเลยค่ะว่าตัวอย่างที่1มาดูซิว่า5คูณ4น้อยกว่า30 8ลบ3มากกว่า4 8ลบ3ไม่เท่ากับ10ประโยคสัญลักษณ์3ข้อนี้ใช่สมการไหม กลับไปดูนิยามของมันใหม่ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ที่แสดงการเท่ากันของจำนวนโดยมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยเท่ากับ แต่ ในตัวอย่างที่1นี้ไม่มีตัวอย่างไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเลยนะคะ ดังนั้น3ประโยคนี้ ไม่ใช่ สมการโอเคไหมคะ ตัวนี้ไม่ใช่สมการนะคะ แม้ว่ามันจะถูกก็ตามเช่น5คูณ4เป็น20 20น้อยกว่า30ก็ถูกนี่เป็นจริง แต่ไม่ใช่สมการนะคะ เพราะถ้าเป็นสมการต้องมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยเท่ากับนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่2กันนะคะ ตัวอย่างที่2 5คูณ4เท่ากับ20 8ลบ3เท่ากับ4 5ยกกำลัง0เท่ากับ1 1คูณ10เท่ากับ1ทั้ง4ข้อนี้เราจะเรียกว่าสมการนะคะ เพราะว่ามีเครื่องหมายอะไรเอ่ยเท่ากับนั่นเอง พอมีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ทีนี้นักเรียนอาจจะสงสัยยกตัวอย่างเช่น5คูณ4 5 4 20ใช่นี่เท่ากับ20 8ลบ3มันเท่ากับ5นี่ทำไมเท่ากับ4แล้วครูบอกว่าเป็นสมการ นักเรียนแยกให้ออกนะคะ ใช้ตัวจำแนกคำว่าสมการอยู่อย่างเดียวก็คือประโยคที่มีเครื่องหมายอะไรคะเท่ากับ แต่เราจะมาดูว่าสมการนั้นจะเป็นจริงหรือเท็จขึ้นอยู่กับว่าสองข้างเท่ากันไหมนะคะ ค่าของจำนวนทั้งสองข้างเท่ากันไหม5คูณ4เท่ากับ20ซ้ายมือ5 4ก็20ขวามือก็20ดังนั้นตรงเนี้ยคือสมการที่เป็นอะไรเอ่ย เป็นจริง นะคะ เป็นสมการที่เป็นจริง8ลบ3ซ้ายมือ8ลบ3มีค่าเท่ากับ5แต่ขวามือเป็น4ดังนั้นสองข้างเนี้ยค่าของมันไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจะเรียกว่าสมการ เป็นสมการนะเพราะมีเครื่องหมายเท่ากับ แต่เป็นสมการที่เป็นอะไร เท็จนะคะ เท็จก็คือไม่จริงนั่นเอง มันไม่จริงอะ8ลบ3ต้องเท่ากับ5แต่มันบอกเท่ากับ4ก็เป็นสมการนะ แต่เป็นสมการที่เป็นเท็จ ทำความเข้าใจดีๆนะคะ5ยกกำลัง0เทอมที่แล้วเราเรียนแล้ว ทุกจำนวนยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับ1ดังนั้นข้อนี้ถูกต้องเลยค่ะ5ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ1ถ้าเป็นเลข6 6กำลังศูนย์ก็มีค่าเท่ากับ1เหมือนกันนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นสมการที่เป็นอะไร เป็นจริงนะคะ ต่อไปอีกข้อหนึ่ง1คูณ10เท่ากับ1โอ้โหนี่ชัดเจนเลยเป็นสมการนะคะเป็นสมการนะแต่เป็นสมการที่เป็น1คูณ10ต้องได้10นะคะลูกดังนั้นเป็นสมการที่เป็นเท็จ ดังนั้นนักเรียนพอจำแนกออกหรือยังว่า 1 อันไหนคือสมการกับไม่ใช่สมการสรุปอีกครั้งนะคะ ใน ex 1เนี่ยไม่ใช่สมการเพราะไม่มีเครื่องหมายอะไรคะเท่ากับใน ex 2มีเครื่องหมายเท่ากับประจำอยู่ในประโยคสัญลักษณ์เป็น สมการนะคะแต่สมการก็แยกออกมาเป็น2สมการก็คือสมการที่เป็นจริงมันต้องเท่ากันนะคะกับสมการที่เป็นเท็จเมื่อเราหามาแล้วซ้ายกับขวาไม่เท่ากันก็เป็นสมการที่เป็นเท็จ พอเข้าใจนะคะ โอเค ต่อไป เราลองมาทำด้วยกันนะคะจงตรวจสอบว่าข้อใดเป็นสมการที่เป็นจริงโอเคนะ ให้นักเรียนมาถึงตรงนี้นักเรียน pause pause ก็คือหยุดชั่วคราวก่อนนะคะแล้วให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเองนะคะเอาสมุดปากกามาเขียนเลยข้อ 1 2 3 4 5 6นะคะแต่ก่อนจะมาตรงนี้นักเรียนอย่าลืมเขียนสรุปตรงนี้ก่อนนะคะสรุปมาทั้งหมดเนี่ย พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บอย่าเพิ่งลอกคุณครูนะให้นักเรียนลองทำเองแล้วค่อยกด play ต่อนะคะอันนี้คือวิธีการเรียน YouTube กับครูทัศนีนะคะ พอเราทำด้วยตัวเองแล้วเราก็เช็คว่าฉันถูกไหมแบบนี้นะคะโอเค ข้อที่1 34ลบ14เฉลยแล้วนะคะต้องได้20นะแต่มันบอกเท่ากับ10ดังนั้นเป็นสมการที่เป็นเท็จ ครูจะใช้กากบาทแทนเท็จนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะนักเรียน true ถูกเนี่ยเขาจะใช้ t t ที่แปลว่าถูกนะtrue นะ true ที่แปลว่าจริงเขาจะใช้ f แทน false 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 นะแทนคำว่าผิดนะคะแต่ทีนี้ม.1 ครูกลัวว่าเธอจะสับสนครูใช้ true เนี่ยคือถูกเท็จเนี่ยคือผิดแบบนี้โอเคนะคะ เอาละ กลับมา34ลบ14คือ20ดังนั้นเป็นสมการที่เป็นเท็จต่อไปข้อที่2ลบ2บวก2เป็น0 2ลบ2ก็เป็น0ดังนั้นเป็นสมการที่เป็นจริงข้อที่3เมื่อกี้พูดไปแล้ว5กำลัง0เท่ากับ1เป็นสมการที่เป็น จริง ต่อไปข้อที่4 10ขีดมี1กิโล จริงไหมคะ1กิโลมี10ขีด เป็นสมการที่เป็นจริง ข้อที่5 6ส่วน15เท่ากับ 0.4 อันนี้ต้องคิด6ส่วน15ก็คือเอาอะไรตั้ง เอา6ตั้งนะคะนักเรียนเอาข้างบนเป็นตัวตั้งนะเอาข้างล่างเป็นตัวหาร แบบนี้นะคะ15เท่าไหร่จะ6มันหารไม่ได้ต้องใส่จุดแล้วเติมอะไร0 15เท่าไหร่จะ60อันนี้ตอนสมัยเด็กๆท่องแม่สกุลมาเลย15 1 15 15 2 30 15 3 45 15 4 60ดังนั้นได้4นะคะ ใครไม่ได้ก็ลองไปนั่งคูณแบบนี้เลยนะคะ15 4 2 4 1 4 5 6แบบนี้เลย15 4 60เหลือเศษ0ดังนั้น10 6หารด้วย15เนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.4 กลับมาดู ถูกต้องนะคะดังนั้นเป็นสมการที่เป็นจริง อ้าวข้อนี้ เหมือนเดิมเลยค่ะ เอาข้างบนเป็นตัวตั้งนะคะนักเรียนข้างบนเป็นตัวตั้งข้างล่างเป็นตัวหารนะคะไม่ว่ามันจะเป็นตัวเลขมากกว่าหรือน้อยกว่าไม่สนใจนะคะข้างบนเป็นตัวตั้งอยู่ข้างในเครื่องใน อะไรนะ ในเครื่องหมายหารนะ เอา5เป็นตัวหาร5เท่าไหร่จะ27อย่าไป5 4 20นะ <laughs> ต้อง5 5 25ลบเหลือเศษ2 5เท่าไหร่จะ2ไม่ได้ใส่จุดเติม0 5 4 20เหลือเศษ0ดังนั้นคำตอบจึงเป็น5จุดอะไรคะ 5.4 แทม แต่มันบอกว่าเป็น5จุดอะไรเอ่ย 5.6 ดังนั้นข้อนี้เป็นสมการที่เป็นจริงหรือเท็จ เป็นเท็จนั่นเองนักเรียนถูกกันไหมคะ ถูก6ข้อมารับรางวัลเลยนะคะตอนเปิดเทอมเนาะมาแสดงตัวเลยครูครับครูขาหนูทำถูก8ข้อ6ข้อนะคะโอเคเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ นักเรียนอย่าลืมนะคะนักเรียนต้องจดสรุปทั้งหมดลงไปในสมุด แล้วทำแบบฝึกหัดนี่นะคะ เรื่องคำตอบของสมการนะคะ คำตอบของสมการก็คือ เราจะหาจำนวนที่เอาไปแทนตัวแปร มีคำว่าตัวแปรนะคะ ตัวที่ไม่ทราบค่าตรงนี้เราจะเรียกว่าตัวแปร นะคะ ของครูเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมคือตัวแปรแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็น x บวก3เท่ากับ10อะไรบวก3แล้วเป็น10ตรงนี้แหละค่ะเราจะเรียกว่าตัวแปรของสมการนะคะหรือ บางอันเราจะอาจเป็น 5a เท่ากับ30 5a 5 ชิดกับ a คือ5คูณ a นะคะ 5a เท่ากับ30 a คืออะไรนะคะ ตัวเนี้ยเราจะเรียก a ว่าตัวแปร x คือตัวแปรโอเค ทีนี้ของเราตัวแปรอาจจะไม่ใช่ x y z a b c d ก็ได้ก็เป็นสี่เหลี่ยมได้ อะไรบวก3แล้วเป็น10ง่ายมาก ตอบเลยค่ะ7นะคะ อะไรลบ5แล้วเป็น3ใครบอกเลข2ผิดนะ ต้องเป็นอะไร8นะคะ8ลบ5แล้วเป็น3โอเคข้ออื่นนักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะทำด้วยตัวเอง แล้วเดี๋ยวครูจะเอาเฉลยทิ้งไว้ให้นะคะ ทีนี้ ข้อที่1นะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้จงหาว่าจำนวนที่อยู่ในวงเล็บตรงนี้นะ เป็นคำตอบของสมการในข้อนั้นหรือไม่หมายความว่ายกตัวอย่างเช่นข้อที่1ข้อที่1นักเรียนจะต้องเอา7ไปแทนค่า x วิธีคิดนะ เอา7ไปแทนค่า x เอา7ไปแทนค่า x วิธีการแทนลงไปอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ7 15บวก7เป็น21ไหม15บวก7ได้22ดังนั้นถามว่า7เป็นคำตอบของสมการไหมคะ ไม่เป็น พอเข้าใจหรือยังวิธีทำโอเคนะ ข้อที่2ก็เอา35ไปแทน35ลบ8เท่ากับ27ใช่ไหมถ้าใช่ก็บอกว่าเป็นโอเคนะคะ ครูมาทำข้อ4ให้เลยดีกว่า 3x เท่ากับ93ทีนี้ เมื่อกี้แพรมๆไปให้หน่อยละ 3x อยู่ติดกันคือการคูณนะคะ3คูณ31ได้93จริงไหมลองเอา31ไปแทนใน x 3คูณ31ใช้จุดก็ได้นะคะ เท่ากับ93จริงไหม หรือใช้เครื่องหมายคูณแบบนี้ก็ได้นะคะ 31คูณ3 3 1 3 3 3 9ถูกต้องนะคะดังนั้นข้อนี้จึงเป็นอะไรเป็นคำตอบของสมการนั่นเองนักเรียนตอบแค่เป็นกับไม่เป็นก็พอนะคะ ข้อนี้เอา6ไปแทนค่ะ6 3บวก6เป็น9 4บวก5เป็น9เป็นไหมคะ เป็นคำตอบของสมการแบบนี้พอเข้าใจไหมเอ่ย ทีนี้มาดูข้อที่2นะคะ จงหาคำตอบของสมการต่อไปนี้โดยลองแทนค่าตัวแปรในสมการหมายความว่านักเรียนต้องแทนแล้วทำให้สองข้างมันเป็นไงกันเท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น x บวก3เท่ากับ9อะไรบวก3แล้วเป็น9นักเรียนลองแทนค่าดูสิง่ายมากนะคะ อะไรบวก3แล้วเป็น9อะไรตรงนั้นก็คือโอ้ไม่ใช่9บวก3เป็น12นะก็เป็นเลขอะไร6นะคะ6บวก3เป็น9ดังนั้นข้อนี้ตอบ x เท่ากับ6พอได้ไหมคะ อะไรลบ8แล้วเป็น7นักเรียนหาเองแล้วก็ตอบ y เท่ากับแบบนี้นะตอบมา ครูทำข้อ3ให้นะคะ5คูณ a เท่ากับ60 5คูณอะไรเป็น60ติ๊กตอกติ๊กตอกตอบค่ะ5คูณ10 12นะคะ52 60โอเคต่อไปข้อที่4ข้อที่4เดี๋ยวทำเองนะคะ อะไรหาร2แล้วเป็น10นะ อะไรหาร2แล้วเป็น10ก็คือ20นั่นเองเนาะ20หาร2แล้วเป็น10ไปตอบเองนะ ทีนี้มาดูข้อ5ครูขาทำไม x มันมี2ตัวล่ะอย่าไปกลัว ถ้าหนูแทนเลข1ตรงนี้หนูก็แทนเลข1ตรงนี้1บวก3เท่ากับ3บวก1จริงไหมจริง5บวก3เท่ากับ3บวก5จริงไหมจริงดังนั้นแสดงว่า x เป็น ได้ทุกจำนวน พอเข้าใจไหมเอ่ยอย่างนี้นะคะข้อที่6ไปหามา อะไรบวก3เท่ากับอะไรลบ2มันมีไหมลองไปหาดูก่อน ตัวเลข2ตัวนี้ต้องเป็นตัวเดียวกันนะ ถ้าไม่มีก็ต้องบอกว่า x ไม่มีคำตอบนะคะที่ทำให้สมการเป็นจริง นะหรือไม่มี x ที่ทำให้สมการเป็นจริงก็ได้นะคะที่มันเป็นตัวเดียวกันนะ ตัวนี้ไปบวก3เช่นเป็นเลข1เนาะ1บวก3เท่ากับ1ลบ2เนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้นะคะ ดังนั้นต้องบอกว่า ไม่มีคำตอบของสมการแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ 7 ข้อ 7 นะคะ 2 ตัวนี้มันคูณกัน อันนี้ไม่เคยเห็นใช่ไหมนักเรียน เรียนมาประถมเนี่ยไม่เคยเรียนไม่เคยรู้เลยนะ อ้าวครูใบให้นะคะ 2 วงเล็บนี้คูณกันแล้วต้องเท่ากับ0 ลบ 1 ลบ 2 ค่า x ต้องเป็นตัวเดียวกันนะคะ x ตัวนี้กับ x ตัวนี้ต้องเป็นตัวเดียวกัน เอางี้ครูสุ่ม ครูเอาเลข1ก็แล้วกัน x เป็น 1 กับ x เป็น 1 1 ลบ 1 เหลืออะไรคะลูก เหลือ 0 1 ลบ 2 ได้ลบ 1 0 คูณอะไรก็ตามได้อะไรอยู่ดี 0 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 1 ตัวละ x เท่ากับ 1 แต่ข้อนี้มีคำตอบอยู่ 2 ตัวนะคะ มีคำตอบอยู่ 2 ตัว 2 วงเล็บนะคะ โอเค ครูเอาอีกอันหนึ่งเป็นเลข ตัวนี้ก็แล้วกัน ครูเอาอีกอันหนึ่งครูสุ่มนะ อะไรลบ1กับอะไรลบ2เมื่อกี้เราได้คำตอบ1ตัวละคือ1ทีนี้ครูมาดูว่า2ลบ2เป็น0นี่ ถ้าตัวนี้เป็น2 x ตัวนี้เป็น2 x ตัวนี้ก็เป็นอะไร2 2ลบ2เป็น0 2วงเล็บนี้คูณกันนะเนี่ยได้มาได้0ตัวนี้ได้มา2ลบ1ได้1 1คูณ0ได้เท่าไหร่เหมือนกันได้0แสดงว่าที่เราแทนเมื่อกี้คือคำตอบนะคะ x เท่ากับ1แล้ว x เท่ากับอะไร2เราเอาไปแทนค่าใน x แล้วจะทำให้คำตอบเป็นอะไร0โอเคนะ อีกนิดเดียวข้อที่1 14ลบอะไรได้6ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกช่วยกันตอบนะคะ14ลบอะไรได้6ถ้าใครตอบไม่ทันก็ pause ไว้ก่อนคิดนานหน่อยไม่เป็นไรแต่ขอให้คิดนะคะขอให้คิดอย่าลอกความคิดครูนะคะเฉลย x เท่ากับ8ใครไม่ได้นับนิ้วเลยค่ะ8 9 10 11 12 13 14อย่างนี้นะคะ14ลบ8ได้6โอเคนะ5คูณอะไรเป็น0 5คูณอะไรเป็น0 y มีค่าเท่ากับเฉลย0นะคะข้อที่4 4คูณ a เท่ากับ a คูณ4ไปหามาสิสองข้างนี้ต้องเท่ากันนะครูยกตัวอย่างเช่นครูเอาเป็นเลข2แล้วกัน4คูณ2เท่ากับ2คูณ4จริงไหมอันนี้คือ a นะ4 2 8 2 4 8ได้นี่ครูเลข3สิเลข3เลข3 4 3 12 3 4 12ได้เหมือนกัน ดังนั้น a ที่ได้คือเป็นได้ทุกจำนวน a คือทุกจำนวนเห็นไหมคะ ข้อ 5 ไปคิดเองนะคะข้อ 6 อะไรบวกกันแล้วเป็น0ใครอย่ามาตอบว่าครูขาเมื่อกี้หนูแอบเห็นลบ2บวก2เป็น0ไม่ใช่นะ A ถ้าตัวนี้เป็นลบ2ตัวนี้ก็ต้องเป็นลบอะไรลบ2ลบ2บวกลบ2จะได้ลบ4นะไม่ใช่0นะ ดังนั้นต้องเป็นตัวเดียวกันอะไรบวกกันแล้วเป็น0มีไหม ใครว่าไม่มียกมือขึ้นนะคะ เฉลย มีค่ะ A มีค่าเท่ากับ 0ทำถูกไหมคะ ก็0บวก0เป็น0ไงเอ่ยแต่ถ้าเป็นเลขอื่นไม่ได้นะคะไม่ได้0เนาะ โอเค ขอให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดตรงนี้ลงไปในสมุดแล้วส่งใน Google Classroom นะคะ ให้เสร็จให้ทันเวลาโอเคครูให้เวลาจนถึงวัน จริงๆให้วันพุธนะ แต่คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะครูจะให้ทำงานจนถึงวันพฤหัสก็แล้วกันนะคะ ก็ วันพุธครูจะลงให้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ดังนั้นใน1สัปดาห์นักเรียนจะต้องเรียน2คลิปนะคะ เพื่อ เรียนออนไลน์ให้ได้เนาะ โอเคการเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้ด้วยตัวเองสิ่งสำคัญมากกว่าการเรียนหนังสือก็คือการเรียนรู้ในทักษะชีวิตนั่นเองนะคะขอให้นักเรียนมีความสุขแล้วก็หาความสนุกกับมันให้ได้ว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรเราเรียนไปทำไมแล้วนักเรียนจะมีแรงบันดาลใจในการเรียนมากขึ้นโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ